ณมหานครราชคฤห์ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา ความมืดมิดในใจคนกลับก่อตัวขึ้นเป็นแผนประทุษร้ายที่โหดเหี้ยม นาลากิรี คชสารผู้สง่างาม ถูกมอมเมาด้วยสุราสิบหกไห จนกลายเป็นอสูรกายที่คลุ้มคลั่ง ไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะ แต่ท่ามกลางพายุแห่งความบ้าคลั่ง พระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงย่างพระบาทด้วยความสงบ เหมือนดั่งมหาสมุทรที่ไร้คลื่น เมื่อโซ่ตรวนแห่งการกักขังพังทลาย ความตายก็เริ่มต้นออกรันจวนหาเหยื่อ วินาทีที่ความตายประจันหน้ากับผู้เหนือความตาย โลกทั้งใบดูเหมือนจะหยุดหายใจ ศิษย์ผู้จงรักภักดี พร้อมสละชีพเพื่อรักษาดวงประทีปแห่งโลก แต่เมตตานั้นยิ่งใหญ่กว่าการคุ้มครองใดๆ พระองค์ไม่ได้ทรงใช้กำลัง แต่ทรงใช้เมตตาที่ไหลรินดุจสายน้ำ ดับไฟแค้นในใจสัตว์ ความเร่าร้อนมาลายหายไป แทนที่ด้วยความเย็นสิระที่มันไม่เคยสัมผัสมาก่อน พญาสัตว์ผู้ดุร้าย บัดนี้สยบแทบพระบาทด้วยความภักดี มิใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความรัก สัมผัสแห่งธรรม คือยารักษาแผลใจที่ลึกที่สุด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์โลก ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ใช่การเหาะเหินเดินอากาศ แต่คือการเปลี่ยนหัวใจที่โหดร้ายให้กลับมาอ่อนโยน ท่ามกลางความวุ่นวายของโลก พระองค์ยังคงเป็นแสงสว่างที่นำทางเราไปสู่ความสงบอันนิรันดร์